สวัสดีครับผมชานมครับ
ผมท็อปซาโกครับ ก็หลังจากที่คุณชานมและคุณเดียเซอร์นะครับได้เคยรีวิวเครื่องเล่นแผ่นเสียงจากทางแบรนด์ Victrola ไปก่อนหน้านี้นะครับกับในรุ่นชื่อ Journey Plus และ Respin นั่นเอง
ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้นะครับจะเป็นรูปแบบกระเป๋าหิ้วนะคือเน้นพกพานั่นเองครับ
คราวนี้เนี่ยก็มาถึงตาของเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับแบบ All in One ดีไซน์ตั้งโต๊ะแบบนี้แล้วใครที่ชอบเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับที่มีดีไซน์คลาสสิกสไตล์วินเทจเนี่ยก็น่าจะชอบกัน
ซึ่งชื่อรุ่นของทั้งสองเครื่องที่วางอยู่ตรงหน้าเรานะครับก็คือ Quincy แล้วก็ Empire นั่นเองครับ
นอกจากหน้าตาจะดูดีแล้วนะครับพอฟังชื่อเนี่ยรู้สึกว่ามันเท่ด้วยนะซึ่งคุณสมบัติการใช้งานของเครื่องนี้นะครับแน่นอนว่าเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงเนี่ยก็จะต้องรองรับการฟังเพลงผ่านแผ่นเสียงไวนิลใช่ไหมครับแต่ว่าเครื่องนี้รองรับอีกหลายอย่างเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงผ่านแผ่นซีดีรองรับการเชื่อมต่อมือถือผ่านบลูทูธนะครับมี AUX in รองรับวิทยุ FM มีลำโพงสเตอริโอ built-in มาให้ในตัวนะครับและที่สำคัญเนี่ยก็คือรองรับการฟังนะครับผ่านเทปคาสเซ็ตนี่หน้าตาแบบนี้ด้วยนะครับ
ซึ่งคุณสมบัติทั้งหลายทั้งปวงที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับขอบอกว่ามาด้วยราคาหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะครับ
ครับก็โอ้โหถือว่าให้แบบจัดเต็มคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆถือว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ
ครับเท้าความที่มาของชื่อแบรนด์ Victrola นิดนึงนะครับคือชื่อนี้เนี่ยมันไปพ้องกับเครื่องเล่นโฟโนกราฟนะครับในอดีตของทาง Victor ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยรูปแบบของเครื่อง Victrola เนี่ยถือว่าล้ำมากสำหรับยุคนั้นนะเพราะว่ามันเป็นการปรับเปลี่ยนโฟโนกราฟจากรูปแบบในอดีตเนี่ยมา built-in อยู่ในตู้ลำโพงไม้นะครับข้างในเนี่ยมันก็จะมีโครงสร้างลำโพง horn อยู่ในตัวซึ่งถือว่าล้ำมากสำหรับยุคนั้นนะครับ
ดูจากรูปที่เห็นแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็มีดีไซน์คล้ายคลึงกับ2รุ่นที่เราจะรีวิวอยู่เลยนะ
ใช่แล้วครับจะเรียกได้ว่า Victrola เนี่ยนำแรงบันดาลใจจากเครื่องในอดีตเนี่ยมาออกแบบ Quincy แล้วก็ Empire นั่นเองครับ ถือได้ว่าเป็นการนำเสน่ห์ในอดีตเนี่ยให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่นักเล่นในยุคนี้เนี่ยจะได้สัมผัสกับกลิ่นอายความคลาสสิกนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่รุ่น Quincy กันเลยแล้วกันนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องของ Quincy นะครับจะประกอบไปด้วยตัวเครื่องคู่มือการใช้งานสาย RCA สำหรับเชื่อมต่อกับชุดเครื่องเสียงภายนอกแล้วก็อะแดปเตอร์ไฟ DC พร้อมกับหัวแปลงปลั๊กไฟ ในส่วนของดีไซน์นะครับอย่างที่เกริ่นไปว่าดึงเอกลักษณ์ของเครื่อง Victrola ในอดีตมาเลยนะครับคือในส่วนของ body เนี่ยจะประกอบขึ้นจากไม้ปิดผิวลวดลายสวยงามและในส่วนของฐานเนี่ยก็จะมีการลบมุมด้วยคุณภาพงานเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกับเฟอร์นิเจอร์ไม้เลยนะครับ ในส่วนของแผงหน้านะครับก็จะมีการใช้วัสดุที่ดูเหมือนกับโลหะรมดำนะครับไปจนถึงลักษณะของปุ่มกดลูกบิดต่างๆแล้วก็แผงหน้าปัดที่เป็นแบบเข็มเนี่ยมันให้ความรู้สึกแบบอนาล็อกมากๆเลยและในส่วนของลำโพงสเตอริโอที่ติดตั้งอยู่ทางซ้ายและขวานะครับในส่วนของหน้ากากเนี่ยก็มีการเล่นลวดลายนะให้ความรู้สึกเหมือนกับลำโพงวินเทจในอดีตเลย
ครับผมก็ว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าดีไซน์โดยรวมเขาเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนพวกตู้เพลง jukebox นะหรือว่าพวกเครื่องวิทยุทรานซิสเตอร์ในอดีตเลยนะ
ใช่ครับ
ครับ
มาดูในส่วนของการใช้งานฟังก์ชันแรกนะครับ ก็คือการเล่นแผ่นเสียง ขั้นแรกเนี่ยเราก็คือต้องกด Switch Power On ก่อนนะครับ จากนั้นสังเกตตรง Input Selector ตรงนี้ให้อยู่ที่ตำแหน่ง Phono การใช้งานเครื่องเล่นแผ่นเสียงเนี่ยเราจะต้องเปิดฝาอันนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ วิธีการล็อกฝานี่ก็คือให้ดันสลักตรงนี้ขึ้นมาด้านหน้านิดนึงแล้วก็วางลง ในส่วนของกลไกการเล่นแผ่นรุ่นนี้ก็เหมือนกับ Victrola รุ่นอื่นๆนะครับ ก็คือเขาประกอบอุปกรณ์ต่างๆมาให้ครบถ้วนเรียบร้อยจากโรงงานนะครับ เราไม่จำเป็นต้องยุ่งยากอะไรเลย แต่มีข้อสังเกตนิดนึงนะครับ คือรุ่นนี้เนี่ยเนื่องจากเขาพยายามทำตัวแท่นเครื่องเนี่ยให้มีขนาดที่กระทัดรัดนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ในการเล่นแผ่นเสียงเนี่ยก็เลยอาจจะจำกัดสักนิดนึง ขั้นตอนในการเล่นแผ่นเสียงเนี่ยเวลาจะวางแผ่นเนี่ยเลยอาจจะต้องเล็งให้ตัวแผ่นเนี่ยมันเลยออกไปทางด้านหลัง ผ่านช่องนี้ไปสักเล็กน้อยนะครับ เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็สามารถเล่นแผ่นเสียงได้ตามปกติครับ คุณสมบัติการเล่นแผ่นเสียงของรุ่นนี้นะครับ จะมีฟังก์ชัน Auto Start Stop ก็คือมอเตอร์เนี่ยจะเริ่มหมุนเมื่อเราดัน tone arm ออกจากแท่นนะครับ ขณะเดียวกันเมื่อเราเล่นแผ่นจบเนี่ยมอเตอร์ก็จะหยุดหมุนให้อัตโนมัติ การปรับความเร็วรอบรุ่นนี้เนี่ยก็สามารถปรับได้ถึง 3 ระดับนะครับ ก็คือ 33 45 แล้วก็ 78 นอกจากนี้ยังมีอะแดปเตอร์สำหรับแผ่น 7 นิ้วมาให้ด้วย ในระหว่างการเล่นนะครับ ถ้าเกิดสมมติเราอยากจะปรับเพิ่มลดระดับเสียงเนี่ยก็สามารถทำได้โดยการปรับหมุนลูกบิดที่ volume ตรงนี้ครับ ฟังก์ชันถัดไปคือการเล่นแผ่น CD นะครับ อันดับแรกเนี่ยก็คือสับสวิตช์ไปที่ตำแหน่ง CD ก่อนครับ ถ้าสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าไฟสถานะสีแดงจะติดขึ้นนะฮะ การเปิดถาดออกมานะครับ ให้กดที่ปุ่ม Open ตรงนี้ครับ จากนั้นก็เอาแผ่น CD วางลงไป ถ้าสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าเพลงเนี่ยจะถูกเล่นขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับ ระหว่างนี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติเราต้องการที่จะกด play pause หรือเล่นเพลงถัดไปไปจนถึงย้อนกลับเนี่ยก็สามารถกดปุ่มด้านบนได้นะครับ นอกจากนี้ตัวเครื่องยังมีฟังก์ชัน repeat แล้วก็โปรแกรมสำหรับลำดับเพลงที่ต้องการเล่นได้นะครับ พอเวลาเรากดเนี่ยจะมีไฟสถานะขึ้นที่ตำแหน่งนี้ด้วยครับ หากต้องการจะใช้งานลำโพงในตัวของ Quincy รับสัญญาณเสียงจากภายนอกนะครับ ก็ทำได้โดยสับสวิตช์ไปที่ AUX นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เสียบสัญญาณผ่านสาย 3.5 มาเข้าที่ช่อง AUX ที่หน้าตัวเครื่องได้ แต่มีข้อสังเกตนิดนึงนะครับ ก็คือช่อง AUX เนี่ยจะอยู่ทางขวานะฮะ ส่วนทางซ้ายเนี่ยจะเป็นช่องสำหรับเสียบหูฟังสำหรับรับฟังกับหูฟังภายนอกได้ครับ ในส่วนของการรับสัญญาณบลูทูธนะครับ อันนี้จะมีขั้นตอนเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะฮะ ก็คือในส่วนของโหมดเนี่ย FM กับบลูทูธเนี่ยมันจะรวมอยู่ด้วยกันนะครับ เวลาที่เราสับสวิตช์ไปที่ FM กับบลูทูธเนี่ยลำดับถัดมาเราจะต้องสับตรงนี้ไปที่ตำแหน่งบลูทูธด้วย ถ้าสังเกตนะครับจะเห็นว่าไฟสถานะตรงนี้เนี่ยจะมีสีน้ำเงินกระพริบ อันนี้นี่คือพร้อมสำหรับการจับคู่แล้วนะครับทีนี้เราก็เปิดสมาร์ทโฟนนะฮะแล้วก็ทำการค้นหาเพื่อจับคู่ได้เลย ในส่วนของการรับฟังวิทยุ FM นะครับ อันนี้ก็จะกลับกันนะ คือสับสวิตช์ตรงนี้ไปที่ตำแหน่ง FM นะครับ แล้วก็ใช้ลูกบิด tuning ตรงนี้ในการจูนคลื่นหาสัญญาณช่องวิทยุนั่นเอง ถ้าสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าไฟสีแดงตรงนี้จะติดขึ้นมานะครับ อันนี้จะบ่งบอกว่าเรากำลังรับสัญญาณในแบบสเตอริโอได้ด้วยนะครับ แต่มีคำแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงก็คือ ในส่วนของสายอากาศที่เขาติดเครื่องมาทางด้านหลังเนี่ยเราอาจจะต้องหาตำแหน่งที่สามารถรับสัญญาณได้ดีที่สุดด้วยครับ มาดูในส่วนของฟังก์ชันสุดท้ายนะครับคือการเล่นเทปนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจะมีช่องสำหรับเสียบเทปเนี่ยทางด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ ต้องบอกก่อนว่าฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเขาจะแยกอิสระจากแผงหน้านะ การควบคุมการเล่นเทปจะอยู่ที่ตำแหน่งนี้เท่านั้นนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยก็คือ ให้ดูที่ตำแหน่งหน้าเทปนะครับ หันมาทางด้านหลังของตัวเครื่อง เสร็จแล้วก็สอดเข้าไปจนสุดนะครับ เพลงก็จะเล่นขึ้นมาให้อัตโนมัติครับ สำหรับฟังก์ชันอีกอันหนึ่งที่อยากจะเล่าสู่กันฟังนะครับ คือถ้าใครต้องการที่จะกรอเทปเพื่อที่จะเล่นเพลงถัดไปนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ ก็คือปุ่มนี้มันจะมีอีกหนึ่งฟังก์ชันกดไปครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นการกรอเทปนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ประสบการณ์ในการกะระยะเวลาในการกรอสักนิดนึงเวลาเราจะเล่นเพลงถัดไปนะครับ อยากจะรู้ว่าตอนนี้มันถึงไหนแล้วเราก็กดให้มันออกมาอย่างนี้เพลงก็จะดังขึ้นมา ก็ฟังดูว่ามันใช่เพลงถัดไปที่เราอยากจะฟังไหมนะครับ หรือถ้าใครต้องการที่จะกรอเทปเพื่อที่จะให้มันสุดในการที่จะเล่นหน้าถัดไปเนี่ยก็ทำได้คือกดไปครึ่งหนึ่งเสร็จแล้วก็รอมันไปจนมันหยุดอัตโนมัติเนี่ยนั่นคือจบหน้าแล้ว อันนี้สมมุติว่าถ้ามันจบหน้าแล้วแล้วผมจะเปลี่ยนไปฟังหน้าถัดไปนะ ก็คือกดย้ำลงไปแบบนี้ให้เทปมันออกมาแล้วเราก็สับหน้า เพื่อที่จะเล่นเพลงในหน้าถัดไปได้เลยครับ และกรณีที่ใครอยากจะเชื่อมต่อกับชุดเครื่องเสียงภายนอกนะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อที่ช่อง Line Out ที่ติดตั้งอยู่ทางด้านหลังของตัวเครื่อง Quincy ได้ครับ
ถัดมาเป็นรุ่น Empire กันนะครับสำหรับของที่ให้มาในกล่องเนี่ยก็จะให้มาเหมือนๆกันนะแต่ว่าจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันนิดนึงนะครับก็จะมีตัวเครื่องมีคู่มือการใช้งานมีสาย RCA นะครับสำหรับใช้ต่อ Line Out ไว้กับอุปกรณ์เครื่องเสียงภายนอกได้ มีอะแดปเตอร์นะครับซึ่งอะแดปเตอร์เขาเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าในรุ่น Quincy นะและรุ่นนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับสายไฟให้เราเลือกเปลี่ยนได้หลายหัวตามที่ต้องการเลยครับ มาดูที่ดีไซน์กันนะครับรุ่น Empire นี้เนี่ยจะมีสไตล์ความโมเดิร์นวินเทจขึ้นมาอีกจะสังเกตได้ว่า body ตัวเครื่องนะครับนั้นมีความผสมผสานระหว่างงานไม้กับพลาสติกเงาไว้ด้วยกันอย่างลงตัวให้ความรู้สึกร่วมสมัยขึ้นมานะครับและยังมีเสน่ห์กลิ่นไอของความคลาสสิกอยู่ด้วยครับตัวเครื่องนะครับจะมีขนาดที่ใหญ่กว่ารุ่น Quincy ประมาณหนึ่งในส่วนของแผงควบคุมด้านหน้าตัวเครื่องนะครับจะใช้วัสดุเป็นพลาสติกสีดำตัดขอบเงานะครับและตัวหนังสือสีทองดูสวยดี มีจุดเด่นอยู่ที่บริเวณที่ปรับจูนคลื่นวิทยุพร้อมเข็มนะครับ หน้าปัดเนี่ยจะมีไฟตรงนี้ด้วยนะครับ และเมื่ออยู่ในที่มืดเนี่ยจะทำให้ดูสวยโดดเด่นไปอีกแบบด้วย มีจอแสดงผลแบบดิจิตอลที่มีขนาดที่ใหญ่กว่า และสามารถแสดงรายละเอียดได้มากกว่ารุ่น Quincy ด้วยครับ สิ่งที่ผมชอบของรุ่นนี้นะครับก็คือเขาเนี่ยจัด layout ออกมาได้ดูดีใช้งานง่ายครับ และที่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับยังมีลำโพงสเตอริโอแบบซ้ายขวา built-in มาให้ ที่จะมีตะแกรงหุ้มผ้านะครับครอบทับตัวดอกลำโพงไว้ครับ มาดูวิธีการใช้งานกันครับ ในรุ่น Empire นี้นะการใช้งานโดยรวมเนี่ยเรียกว่าแทบไม่แตกต่างจากรุ่น Quincy เลยนะ จะมีแค่ตำแหน่งของปุ่มต่างๆที่แตกต่างกันออกไปเท่านั้นครับ สำหรับวิธีการใช้งานนะอย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวเราผมจะพาไปดูในส่วนของ phono หรือว่าการเล่นแผ่นเสียงกันก่อนเลย อันดับแรกนะครับเราก็เปิดสวิตช์เครื่องก่อนนะครับ นี่ก็จะมีไฟขึ้นนะครับ แล้วก็จะนี่ที่หน้าจอจะแสดงผลออกมาด้วยว่าเราเลือก Input สัญญาณอะไรอยู่นะ แต่ว่าอย่างแรกที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็คือในส่วนของ phono เครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับนี่ เสียงไปที่ phono ที่จอก็จะเปลี่ยนตามนะครับ และสำหรับการเล่นแผ่นเสียงเนี่ย อุปกรณ์ต่างๆเขาเนี่ยจะอยู่ที่ด้านบนของตัวเครื่องเหมือนกันนะ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะมีข้อแนะนำจากผมเนี่ยก็คือเวลาเราเปิดฝานะครับ แนะนำว่าให้จับที่ 2 ด้านของตัวเครื่องไว้ ทำกลางไปให้สุดนะครับ ตัวบานพับของเขาก็จะล็อกไว้ให้เองเลยครับ ด้านบนตรงนี้นะครับในส่วนของ tone arm แท่นหมุนแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ในการเล่นแผ่นเสียงเนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับคือจะทำการติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดเราสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นว่าพื้นที่บริเวณด้านบนของเครื่องนี้เนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างมากกว่านะครับทำให้เวลาเราจะวางแผ่นเสียงไวนิลเข้าไปที่ตัวเครื่องเนี่ยเราก็ไม่ต้องระวังอะไรมากมายนะครับนี่สามารถวางเข้าไปได้เลยแบบนี้ มีอะแดปเตอร์นะครับสำหรับใช้กับแผ่นเสียงขนาด 7 นิ้วมาให้ด้วย รองรับ speed นะครับทั้ง 3 ระดับเลยได้แก่ 33 45 แล้วก็ 78 มีระบบ Auto Start Stop มาให้นะครับ ก็คือเวลาเรานำหัวเล่นแผ่นเสียงเนี่ยเข้ามาที่บริเวณแผ่นนะครับนี่ตัวเครื่องก็จะหมุนให้อัตโนมัติแบบนี้นะครับ แล้วก็เมื่อเครื่องเนี่ยเล่นไปจนจบแผ่นเนี่ยก็จะทำการหยุดให้อัตโนมัติเช่นเดียวกัน ถัดมามาดูในส่วนของวิทยุ FM กันบ้างนะครับนี่เราก็ปรับไปที่ FM นะบิดลูกบิด Input Selection ไปนะครับนี่เป็น FM ตรงนี้ก็จะขึ้นคำว่า Radio นะแล้วก็จะมี FM อยู่เล็กๆ ด้านล่างตรงนี้นะครับเราก็สามารถหมุนตรงนี้เนี่ยในการปรับจูนคลื่นได้ลักษณะนี้นะฮะลองดูซิ
เอ็มโพเรียมเนี่ยโอ้โห ขยับตัวได้ช้ามากๆ ก็ส่งกำลังใจเป็น
นะครับอันนี้ก็เป็นคลื่นประมาณคลื่น106นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราสามารถจูนแล้วคลื่นตรงนั้นเนี่ยสามารถจับสัญญาณเสียงได้ชัดๆเนี่ยก็จะขึ้นสเตอริโอแบบนี้ด้วย แต่ว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคลื่นนั้นเขาปล่อยสัญญาณเป็นสเตอริโอด้วยหรือเปล่านะครับ ถัดมาเรามาลองเล่นที่ CD กันบ้างนะครับนี่ก็เลื่อนมาที่โหมด CD แน่นอนว่าจอก็จะเปลี่ยนไปที่ CD นะครับนี่เราก็กดปุ่มถัด ออกที่ตรงนี้ได้นะแล้วก็แผ่นใส่เข้าไปครับ จุ๊บ ตัวเครื่องนะครับก็จะทำการเล่นแผ่นให้โดยอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เราสามารถปรับในส่วนของ play pause stop นะครับ หรือว่า next เพลงแล้วก็ back ย้อนเพลงกลับได้นะครับ แล้วก็สามารถ repeat นะเล่นเพลงซ้ำรวมถึงตั้งโปรแกรมนะจัดคิวการเล่นเพลงได้เช่นเดียวกันครับ แล้วความพิเศษของรุ่นนี้อีกอย่างนะครับก็คือหน้าจอเขาเนี่ยเวลาเรากดพวกปุ่มอย่างเช่น repeat นะครับก็จะขึ้นตัวหนังสือแบบนี้อย่างเช่น repeat one repeat all หรือว่า shuffle ให้เรารู้ได้อย่างละเอียดเลยครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับนี่ก็บิดสวิตช์ไปที่บลูทูธ ตัวหนังสือก็ทำการกระพริบนะอันนี้ก็คือโหมด pairing พร้อมทำการเชื่อมต่อนะครับแล้วถ้าเกิดในอนาคตเนี่ยเราอยากเปลี่ยนมือถือหรือว่าอุปกรณ์เพื่อทำการเชื่อมต่อเครื่องนี้เนี่ยเราก็กดที่ปุ่ม pair ตรงนี้ได้ครับ และสำหรับใครที่ต้องการใช้ลำโพงภายในตัวเครื่องนะครับสำหรับรับเสียงจากภายนอกเนี่ยก็สามารถเลื่อนมาที่โหมด AUX นะครับแล้วก็ทำการเชื่อมต่อผ่านสาย 3.5 มิลลิเมตรเนี่ยเข้าที่ช่อง AUX ตรงนี้ได้ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆข้างๆกันเนี่ยก็จะมีช่อง Headphone สำหรับเชื่อมต่อเข้าสู่หูฟังนะครับให้เสียงจากเครื่องนี้เนี่ยไปเล่นที่หูฟังได้ด้วยครับ และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือเครื่องนี้เนี่ยรองรับการใช้งานเทปคาสเซ็ตเหมือนกันเลย ซึ่งแน่นอนว่าตำแหน่งการติดตั้งเนี่ยก็อยู่ที่เดียวกันด้วยนะครับคือด้านขวาของตัวเครื่อง แต่ว่าการใช้งานเทปของรุ่นนี้เนี่ยก็จะไม่ได้ทำการเล่นให้แบบอัตโนมัติเมื่อเราใส่เทปเข้าไปนะครับจะต้องทำการเปลี่ยน input selection ที่ด้านหน้าตัวเครื่องก่อน นะครับเมื่อเราทำการเปลี่ยนเรียบร้อยก็พร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ทำการใส่เทปเข้าไป นะครับการใช้งานโดยรวมเนี่ยก็เหมือนกันเลยนะครับ ก็คือเราสามารถกดครึ่งนึงเนี่ยเพื่อทำการกรอไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ กดออกมาให้มันเล่น ก็จะเล่นตรงนั้นนะครับ หรือว่าเราจะกด eject ให้เทปออกมาก็ทำแบบเดียวกันคือกดเข้าไปเลย ลักษณะนี้ครับ และก็ยังมีช่อง Line Out สำหรับเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เครื่องเสียงภายนอกได้ด้วยครับ หลังจากที่ทำความรู้จักกับทั้ง 2 รุ่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาฟังเสียงจริงของ Victrola Quincy และ Victrola Empire กันครับ
Cause you're so lovely. แค่เรามีกันอย่างตอนนี้ I feel so lucky. ไม่ว่าเธอหันมาเมื่อไร หากมีเรื่องราวเศร้าใจ อยากทำให้เธอยิ้มได้ Oh, please. For this lonesome night, I can't handle this moonlight alone. I think about that day I left him at a Greyhound station west of Santa Fe. We were 17, but he was sweet and it was True. Still I did what I had to do.
朝の空を見上げて、今日という一日が笑顔でいられるように、そっとお願いした。
I must have been through about a million girls. I love 'em and I leave 'em alone.
麦わらの帽子の君が揺れたマリーゴールドに似てる。あれは空がまだ青い夏のこと。懐かしいと笑えたあの日の恋。
When I was younger, so much younger than today, I never needed anybody's help in any way. You don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you.
แค่เรามีกันอย่างตอนนี้ ไม่ว่าเธอหันมาเมื่อไร หากมีเรื่องราวเศร้าใจ อยากทำให้เธอยิ้มได้
Here, taking the sun to stay for a while. Don't leave me behind.
I think about that day I left him at a Greyhound station west of Santa Fe. We were 17, but he was sweet and it was true. Still I did what I had to do.
朝の空を見上げて、今日という一日が笑顔でいられるように、そっとお願いした。
I must have been through about a million girls. I love 'em and I leave 'em alone.
もう離れないでと泣きそうな目で見つめる君を、雲のような優しさでそっとぎゅっと抱きしめ
When I was younger, so much younger than today, I never needed anybody's help in any way. You don't know what it's like. Baby, you don't know what it's like to love somebody, to love somebody the way I love you.
สำหรับคุณภาพเสียงนะครับ ต้องบอกกันว่าทั้งคู่เนี่ยมีน้ำเสียงที่ใกล้เคียงกันมากนะครับแต่ถ้าจะให้เราสองคนเนี่ยจับผิดแล้วกัน
ใช่ครับ <laughs> ลองปะทะดู
ว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ยังไงนะครับ
ครับ
ในส่วนของ Quincy เนี่ยก็จะมีความอิ่มหนาของน้ำเสียงมากกว่า ปริมาณเบสเนี่ยก็จะมีมากกว่านิดๆนะครับ
ครับในส่วนของรุ่น Empire นะครับก็เสียงเบสเนี่ยอาจจะไม่เท่ารุ่น Quincy นะก็ได้ในส่วนของพวกเสียงกลางเสียงแหลมเสียงร้องเนี่ยที่จะมีความชัดใสมากกว่าแล้วก็เวทีเสียงเนี่ยก็จะกว้างกว่าอยู่นิดนึง
ซึ่งน้ำเสียงทั้งคู่เนี่ยก็จะมีความฟังสบายเหมาะกับเพลงแนวพ็อปแจ๊ส
ครับผมหรือว่าพวก folk song เพลงคันทรีอะไรพวกนี้เนี่ยก็ถือว่าเหมาะเลยนะ
ก็คือพวกเครื่องดนตรีน้อยชิ้น easy listening อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าปริมาณเบสเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อึกกระทึกคึกโครมมากมายอะไรอย่างนั้นนะฮะ
ใช่ก็คือจะไปฟังพวก EDM Dance ร็อกหนักๆเนี่ยก็ไม่ใช่นะฮะ
ซึ่งจริงๆมันก็เหมาะกับรูปลักษณ์ของตัวเครื่องอ่ะมันก็จะเหมาะกับเพลงแนว
ใช่ครับ
easy listening มากกว่าครับ อาจจะสงสัยนะครับว่าแล้วน้ำเสียงมันไม่ได้ต่างกันมากเนี่ยแล้วเราจะเลือกจากอะไรนะฮะผมเชื่อว่าก็คงต้องดูกันที่ความชอบในส่วนของดีไซน์ละกัน
อืมครับ
ถ้าใครที่เน้นสไตล์การตกแต่งบ้านน่ะแบบเป็นพวกชอบสะสมของเก่าหรือว่าอะไรเงี้ยครับต้องการคุมโทนให้มันออกมาในแนวสไตล์วินเทจเนี่ย Quincy เนี่ยก็จะเหมาะนะครับ
ซึ่งเจ้า Empire นี่นะครับก็จะเหมาะใช้งานได้หลากหลายกว่านะครับจะวินเทจก็ได้จะโมเดิร์นก็ได้หมดนะครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมความชอบนะก็เลือกกันได้ตามความชอบของแต่ละบุคคลละกันครับ สำหรับราคาของ Victrola Quincy จะอยู่ที่ 10,500 บาทครับ
และรุ่น Empire นะครับจะอยู่ที่ 11,950 บาท ทั้ง 2 รุ่นจะรับประกันนาน 1 ปีครับ
ถามว่าผมชอบอะไรใน 2 รุ่นนี้นะครับ นอกจากดีไซน์ที่คลาสสิกในแบบวินเทจแล้วเนี่ย การที่เขารวม format ที่สามารถจับต้องได้นะไม่ว่าจะเป็นแผ่นเสียง
ครับ
ซีดี หรือแม้แต่เทปคาสเซ็ตรูปแบบนี้เนี่ย มันช่วยให้เราได้ถวิลหาถึงความหลังนะ
ครับก็ต่างจากยุคสมัยนี้นะที่ส่วนใหญ่เราก็มักจะฟังเพลงผ่านมือถือโยนสตรีมมิ่งเนี่ยเข้าลำโพงฟังเพลงผ่านคอมพิวเตอร์หรือว่าฟังผ่านทีวีที่อะไรก็มักจะดูง่ายไปหมดเลยกับการฟังเพลงนะฮะ
ซึ่งอะไรที่มันดูเป็นขั้นเป็นตอนไม่ใช่ว่ากดปุ่มเดียวแล้วเพลงออกมาดังทันทีเนี่ยมันก็เปลี่ยนเป็นเสน่ห์อีกรูปแบบหนึ่งที่เชื่อว่ายังมีอีกหลายคนที่ยังถวิลหาอยู่นะครับ
ครับก็ด้วยราคาค่าตัวที่อยู่หมื่นกว่าบาทเนี่ยถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยทีเดียวครับ
นอกจากนี้ Victrola ก็ยังมีเครื่องเล่นแผ่นเสียงรูปแบบอื่นๆอีกนะครับซึ่งเราจะทำรีวิวตามออกมายังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยครับ
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe YouTube LCDTVTHAILAND กันมาด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ